ก็น่าจะครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นคลิปที่มาเอ่อเป็น special คลิปนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะดู tutorial ของผมนะครับ ก็สามารถดูได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำป้ายไฟนะครับ ก็ทำตามนี้เลยครับ ก็อันดับแรกครับ ก็ delete default cube ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้างเป็น text นะครับ ไปที่โหมดนะครับ แล้วก็พิมพ์เอ่อคำว่าอะไรก็ได้ครับ อันนี้พิมพ์ชื่อตัวเอง แล้วก็ไปที่รูปตัว A ที่มันเป็นสีเขียวนะครับ แล้วเราก็สามารถโหลดฟอนต์จากไอตัวแรกได้นะฮะจากนั้นนะครับก็เปลี่ยนจาก fill mode นะครับ เป็นจาก both เป็น none นะครับ ก็ไปที่ตัว texture นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก principal B S D เป็น emission ครับ แล้วก็อย่าลืมเอ่อติ๊กทุกอย่างนะครับในช่องเอ่อ render mode นะครับ แล้วก็ปรับค่า emission strength ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนสียังไงก็ได้ครับ อันนี้ optional ครับ แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็ duplicate นะครับ เอาไว้ด้านหลัง แล้วก็ delete เอ่อ texture เก่าทิ้งครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ extrude ให้มันติดกับตัว text นะฮะ แล้วก็ copy เอ่อตัว text ที่มันเรืองแสงครับ แล้วก็เอาไว้ด้านบน แล้วก็ปรับ depth ขึ้น ก็ปรับตัวนี้นะครับตามผมนะครับ ก็ใช้ transmission นะครับ ปรับเป็นปรับเต็มนะครับ แล้วก็ I O R นะครับ ปรับเป็นสัก หนึ่งจุดสอง ครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กอันด้านล่างครับ screen space reflection แล้วก็ไปติ๊ก reflection ด้านบนนะฮะ งั้นหลังจากนั้นก็ไปที่ shading editor นะครับ แล้วก็ add คำว่า noise texture ลงไปนะครับ แล้วก็ต่อ color ramp นะครับ ต่อกับตัวเอ่อ roughness นะครับ แล้วก็เอา color ramp นะครับ ต่อ fac ของตัว color เอ้ย เอา noise texture ต่อกับ fac ของตัว color ramp นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ครับ สามารถปรับ setting ขึ้น setting ลงได้นะครับ เพื่อกำหนดแล้วก็ฝุ่นมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้เราทำฝุ่นนะครับ เพื่อให้มันดูไม่ perfect มาก แล้วก็ add ไอ้ตัว Musgrave texture ครับ ก็เป็นทำให้กระจกมันดูไม่สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับทำให้มันบิดๆเบี้ยวๆนะครับ อันนี้ก็จะปรับยังไงก็แล้วแต่เลยครับ โอเคครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะก็คืออันนี้ใครทำก็ได้นะครับ ก็ได้ครับ ก็คือทำ Bezier curve นะครับ เพื่อทำเป็นสายไฟนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำเป็นตัวที่ยึดไฟด้านหลังมานะครับ ส่วนตัว project file นะครับ ผมก็จะแจกเมื่อถึง ห้าร้อย ไลค์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากจะลองทำเองนะครับ แต่แนะนำให้ลองทำเองก่อนจะดีที่สุดครับ